สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูชมพู่นะคะ วันนี้เราจะมาสอนในส่วนของการทำนะคะ Google Form นะคะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการทำแบบทดสอบนะคะ แบบสอบถาม นะคะของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนนะคะได้ทำ ข้อสอบแบบออนไลน์นะคะในส่วนของ Google Form อันดับแรกเราจะเข้าไปที่นะคะปุ่ม 9 ปุ่มนะคะ จุดตรงนี้นะคะ อันดับแรกคือเข้าไปที่คำว่าใหม่นะคะ ตรงเครื่องหมายบวกนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ กดเข้าไปที่ใหม่ แล้วก็มาที่ คำว่า Google Form นะคะ มาคลิกตรงด้านที่เป็นนะคะ ข้อที่เป็นแบบทดสอบนะคะที่ไม่มีข้อมูลนะคะ กดเข้าไปนะคะ ก็จะเจอนะคะแบบฟอร์มนะคะ Google Form ขึ้นมาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถนะคะที่จะเปลี่ยนสีนะคะ โดยที่ไปที่จานสีด้านบนนะคะ เปลี่ยนสีเปลี่ยนธีมนะคะ เลือกรูปได้เลย อันนี้ก็จะเป็นรูปสำเร็จนะคะที่ทาง โปรแกรมเขาทำขึ้นมาให้นะคะสมมุติเราเลือกมา1รูปเป็นรูปนี้ละกันนะคะ ไปเลือกที่แทรกค่ะ เลือกที่แทรกนะคะ ก็จะขึ้นเป็นสีขึ้นมานะคะ อันนี้เราสามารถเปลี่ยนในส่วนของสีพื้นหลังได้ด้วยนะคะ สมมุติเป็นสีนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไปนะคะ เราก็มาตั้งค่าในส่วนของชื่อนะคะ ชื่อฟอร์ม อาจจะเป็นนะคะแบบ ทดสอบ หลังเรียน อันนี้อาจจะเป็นคำอธิบายนะคะ ให้ใส่คำอธิบายลงไปก็จะเป็นวิชานะคะ คอมพิวเตอร์ มัธยมศึกษาปีที่1นะคะ เราก็ใส่ไป เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาระบุตัวนี้ค่ะ ตรงตัวเลือกนะคะ เราคลิกไป1ครั้งนะคะ อันนี้เราจะให้นักเรียนนะคะ ใส่เป็นคำตอบ สั้นๆนะคะ โดยให้ใส่เป็นชื่อนะคะ มาคลิก ชื่อ กับนามสกุล ของนักเรียนนะคะ อันนี้เราก็ไป อย่าลืมนะคะ ไปคลิกตรงคำว่าจำเป็นก็คือเราต้องการให้นักเรียนนะคะ ตอบหรือใส่ข้อมูลตรงนี้ด้วยนะคะ ส่วนถ้าเราต้องการจะให้ใส่ข้อมูลด้านอื่นนะคะ เราก็เพิ่มไปตรง ถามกดตรงเครื่องหมายบวกด้านขวามือนะคะ แต่ในที่นี้ค่ะ เราก็ใช้เป็นแค่ ในห้องเดียวนะคะสำหรับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ก็ใส่เป็นชื่อนามสกุลเราก็จะทราบนะคะว่าเป็นเด็กในส่วนของห้องเป็นเด็กนักเรียนของเรานะคะลำดับต่อไปนะคะ เราก็นะคะจะมา เพิ่มในส่วนของนะคะ ข้อคำถามนะคะข้อคำถามต่อไปนะคะ หรือนะคะสามารถแยกส่วนนะคะ โดยคลิกตรงนี้ค่ะที่เป็นสี่เหลี่ยมซ้อนกันเป็นเพิ่มส่วนนะคะ อาจจะแยกส่วนเป็นข้อไป ทำตัวอย่างไว้แล้วนะคะ ก็โดยการรวบรัดเวลานะคะ อันนี้คือแบบที่คุณครูได้ทำตัวอย่างไว้แล้วนะคะ อย่างเมื่อกี้ที่ให้ดูไปก็จะเป็นนะคะการใส่ชื่อนามสกุลของนักเรียนของเรานะคะ อันนี้ก็คือมีความจำเป็น ในส่วนที่2นะคะ เราก็จะใส่นะคะเป็นคำถามนะคะเป็นคำถามให้นักเรียนได้ตอบคำถามโดยเลือกเป็น หลายตัวเลือกนะคะหลายตัวเลือกแล้วก็ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่ คำตอบ ลงไปให้นักเรียนเลือก1คำตอบ โดยที่นะคะเราจะทำการเฉลยไปแล้วนะคะในนี้ให้คะแนน1ข้อต่อ1คะแนนนะคะ ส่วนนะคะ ถ้าเราต้องการให้นะคะมีการสลับคำตอบนะคะสลับคำถามเพื่อที่ให้นักเรียนแบบว่าไม่สามารถลอกกันได้นะคะเราก็มาคลิกตรงสลับลำดับตัวเลือกตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็มาทำข้อต่อไปนะคะ จนครบตามจำนวนที่นะคะเรากำหนดไว้นะคะในส่วนของความเราอย่าลืมติ๊กในส่วนของ จำเป็นด้านนี้ด้วยนะคะพอเราติ๊กไปแล้วนะคะก็จะมาขึ้นนะคะในส่วนของดอกจันสีแดงตรงนี้คือ จำเป็นต้องตอบข้อที่เราถามข้อนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ครบตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็มากดที่ส่งนะคะก็จะขึ้นหน้าตาฟอร์มนะคะที่เป็นส่งนะคะก็จะมีนะคะอีเมลนะคะส่งผ่านอะไรนะคะลิงก์นะคะตรงนี้ก็คือจะเป็น URL นะคะ เราต้องการทำให้มันสั้นลงนะคะ เราก็ไปกดตรงตัด URL นะคะ แล้วก็สามารถมากดที่คำว่าคัดลอกตรงนี้นะคะ เราก็สามารถส่งให้นักเรียนนะคะ ในกลุ่มการทำงานได้ทำแบบทดสอบตรงนี้นะคะ สามารถนะคะรวบรวมคะแนนได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ขอ จบการ สอนทำแบบทดสอบนะคะ แบบเบื้องต้นคร่าวๆให้ทราบกันก็จะมีประมาณนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ